สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง amuletpura นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบธาตุกายสิทธิ์ โดยเฉพาะเหล็กไหลงอก เหล็กไหลเจ็ดสีเขาอึมครึม จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งทางช่องเรานะคะก็ติดไว้หลายเพลาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เต็มที่เลยนะคะสำหรับความเป็นมารวมถึงพุทธคุณ วิธีการและคาถาบูชาค่ะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมชิ้นนี้นะคะ ที่เป็นนายแบบนี้นะคะ มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตท่านเจ้าของด้วยนะคะ ที่นำมาทำเป็นคลิปนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยค่ะ เหล็กไหลเจ็ดสีเขาอึมครึมนะคะ ถือว่าเป็นเหล็กไหลงอกค่ะ เป็นเหล็กไหลน้ำรอง ซึ่งแข็งตัวตามธรรมชาตินะคะ ไม่เหมือนกับเหล็กไหลจำพวกน้ำหนึ่งที่ยังมีสภาพเป็นของเหลวที่ต้องอาศัยคาถาอาคมในการตัดนะคะ ซึ่งเราจะเคยเห็นนะคะในละครหรือว่าในภาพยนตร์นะคะที่มี พระเกจิอาจารย์หรือไม่ก็จะเป็น ผู้ที่มีวิชาอาคมนะคะที่ใช้คาถาอาคมในการตัด อย่างนั้นน่ะเขาจะเรียกว่าเหล็กไหลน้ำหนึ่งนะคะซึ่งเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ก็ถือว่าเป็นโคตรเหล็กไหลอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นโคตรเหล็กไหลงอกนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องอาศัยวิชาอาคมใดๆในการตัด สามารถนำออกมาได้เลย แต่ก็ต้องทำพิธีการขออนุญาตกับเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ผู้ที่ดูแลเหล็กไหลชนิดนี้ซะก่อนค่ะ เรามาชมลักษณะของเหล็กไหลเขาอึมครึมกันนะคะ สำหรับลักษณะเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ เขาจะสีดำสนิท เป็นมันเลื่อมเมื่อกระทบแสงสว่างนะคะ ผิวจะค่อนข้างละเอียด ที่สำคัญนะคะ แม่เหล็กดูดไม่ติดค่ะ พบเห็นได้ตามถ้ำที่ลึกลับ งอกขึ้นอยู่ตามพื้นถ้ำและผนังถ้ำที่มีความชื้นและความเย็นพอสมควรค่ะ เกิดจากเทพที่มาใช้วิบากกรรมในโลกนี้ จึงมีพวกเทพที่เป็นยักษ์หรือว่าเป็นคนธรรพ์ค่ะ คอยให้ความอารักขา ไม่ยืดไม่หดได้อีกค่ะ เหล็กไหลต่างๆเหล่านี้นะคะ จะอยู่แยกกันเป็นอิสระนะคะ จะพบเจอรวมกันก็เฉพาะรังเหล็กไหลที่เป็น7สีเท่านั้นค่ะ รังเหล็กไหลลักษณะดังกล่าวนะคะ นับเป็นเหล็กไหลชั้นยอด ถือได้ว่ายอดเยี่ยมเหนือกว่าเหล็กไหลทั้งปวง เพราะเหล็กไหล7สีนะคะ ได้รวมอำนาจบารมีของเหล็กไหลแต่ละสีแต่ละชนิดไว้ด้วยกันค่ะ จึงเป็นที่มาแห่งสุดยอดเหล็กไหลบารมีเลยก็ว่าได้ค่ะสังเกตชิ้นที่นำมาโชว์นี่นะคะ ก็ครบ7สีเลยค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหล็กไหล7สีที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะคะ แล้วก็ที่ทุกท่านได้บูชาไปนะคะ จากทางช่องเราแล้วนะคะ สามารถงอกเจริญเติบโตได้อีกค่ะ โดยการเลี้ยงน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วจะให้เสพน้ำผึ้งในคืนพระจันทร์เต็มดวงและเวลาเช้านะคะ ก็ให้นำไปล้างออกด้วยน้ำบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ประมาณนะคะ ช่วงระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนค่ะ จะเห็นได้ถึง ความชัดเจนเลยค่ะว่าจะมีการเจริญเติบโตของเหล็กไหลชนิดนี้ด้วยนะคะ แต่ที่เห็นนะคะก็มีบางท่านนะคะ ผ่านไปประมาณ1สัปดาห์นะคะ ก็เห็นความงอกเจริญเติบโตของเหล็กไหลชนิดนี้เหมือนกันค่ะ บางทีนะคะ หากเจ้าของบูชาให้ดีค่ะ ในธรรมชาติจริงๆของธาตุกายสิทธิ์ประเภทนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีดำอมเขียวไปจนถึงเป็นสีรุ้ง7สีค่ะ ก็คือมีสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดงนะคะ อีกทั้งก็ยังมีการออกเป็นสีทอง และเงินยวงขาวบริสุทธิ์ด้วยค่ะ สำหรับเหล็กไหล7สีนะคะ จะให้คุณทุกด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสน่ห์ เมตตามหานิยม ให้โชคลาภ คุ้มครองชีวิต ป้องกันภูตผีปีศาจร้าย ให้แคล้วคลาดจากภัยทั้งพวง เป็นตบะเดชา เหมาะสำหรับผู้ที่บำเพ็ญบารมีนะคะ แล้วก็มีอานุภาพ108ประการค่ะ มีเหล็กไหล7สีชิ้นเดียวนะคะ เท่ากับมีเหล็กไหลชั้นยอดทุกประเภทรวมตัวกันเลยค่ะ ให้ชมกันชัดๆถึงความงามเลยนะคะ ชิ้นนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ ถ้าหากสนอกสนใจนะคะ อยากจะบูชานะคะ ทางช่องเรานะคะ ก็จะมีคลิปเป็นคลิปเฉพาะกิจนะคะ อัปเดตขึ้นเสมอๆเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถทักทายได้นะคะ ใน LINE ID นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ เราจะมีทิ้งไว้ให้ด้านนี้เลย ต่อมาค่ะ เรามาดูกันเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์ของการบูชาเหล็กไหล7สีนะคะ ซึ่งมีคุณค่าอเนกอนันต์เลยนะคะ จึงทำให้ผู้ที่รู้เรื่องหลายท่านนะคะ พยายามตามหาเหล็กไหลชนิดนี้ไว้ครอบครองค่ะ แต่ก็หาได้ยากนะคะ เพราะว่าในธรรมชาตินั้นมีน้อยมาก รังเหล็กไหลก้อนหนึ่งนะคะ หนักเป็นตันๆเลยค่ะ ซึ่งจะพบเหล็กไหล7สีเนี่ยได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับผู้ที่ได้เหล็กไหลชนิดนี้ไว้ครอบครองนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จในการงาน สามารถฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้ค่ะ รอดพ้นจากภัยต่างๆ พ้นจากวิญญาณชั่วร้าย ไม่สามารถมาทำอันตรายแก่ผู้ครอบครองได้ เพราะว่าอำนาจบารมีของเหล็กไหล7สีนี้ค่ะ มีทั้งเทพ พรหม ฤาษี คอยรักษาดูแลอยู่ค่ะ ทำให้จิตใจความคิดสุขภาพร่างกายแข็งแรงตามไปด้วย เหล็กไหลเขาอึมครึมหรือเหล็กไหล7สีนี้นะคะ นับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่บำเพ็ญเพียรค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ ใส่กันผีปีศาจ กันดวงชง ดวงชะตาขาด กันการชงตามงานศพ หรือใครจะมาเอาชีวิต และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ทางช่องเราก็มีคาถาบูชาโคตรเหล็กไหลมาฝากกันด้วยนะคะ ตั้งนะโม3จบค่ะ จิเจลุนิ เตชะสติ วายุละพะ พะเวสัจเจ เอชิมะ อะปานุติ ปะทะวิยัง เป็นคาถาบทสั้นๆนะคะ ถ้าหากตั้งใจท่องสัก 3-4 รอบเนี่ยค่ะ ก็จำขึ้นใจแล้วค่ะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ทางช่องเราก็ได้รวบรวมถึงคุณสมบัติต่างๆนะคะ ของเหล็กไหลเขาอึมครึม หรือว่าเหล็กไหล7สีมาฝากกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 เลยค่ะ เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมแก่คนทั้งหลายค่ะ 2 เรียกหรือนำโชคลาภโภคทรัพย์มาให้ค่ะ 3 แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพัน 4 มีพลังผลักดันแก่ผู้ที่มีดวงถึงคาดให้เลื่อนออกไปได้แต่ไม่เกิน 7 ปี 5 ภูตผีปีศาจคุณไสยทั้งมารไม่อยากเข้าใกล้ เพราะมีธาตุไฟหรือว่าเตโชธาตุมาก จึงดีในทางป้องกันวิญญาณร้ายข่มเหงรังแกค่ะ ใช้ทำน้ำมนต์ไล่ผีและแก้คุณไสยได้ค่ะ อย่างที่เคยบอกไว้นะคะว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมเป็นธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งซึ่งมีพุทธคุณอยู่ในตัว สามารถนำมาแกะหรือเจียระไนเป็นเครื่องรางหรือรูปวัตถุมงคลตามที่ต้องการได้ค่ะ อาจารย์หรือผู้รู้นะคะ นิยมนำแร่ธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้มาทำเป็นน้ำมนต์รักษาโรคร้ายต่างๆ กรรมที่ยังมาไม่ถึงเราป้องกันได้ แต่ถ้าโดนแล้วนะคะ โอกาสที่คิดว่าใส่แล้วจะหายก็ยากขึ้นด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านหรือผู้ที่รู้จักแร่เขาอึมครึมเป็นอย่างดีนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าผู้ที่พกแร่เขาอึมครึมติดตัวไปนะคะ ตะขาบงูเงี้ยวเขี้ยวขอจะไม่มาทำอันตรายค่ะ จะเลื้อยผ่านไปถึงเหยียบเข้านะคะ ก็ไม่กัด อาจเนื่องจากกำลังรัศมีของแร่เขาอึมครึมคุ้มกันอยู่ค่ะ เวลาที่งูเข้าใกล้แร่เขาอึมครึมนะคะ เขาจะอ่อนเปี้ยไปโดยไม่รู้สาเหตุค่ะ จึงนับว่าแร่เขาอึมครึมนี้นะคะ มีคุณแก่ผู้ที่พกติดตัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวประวัติความเป็นมา พุทธคุณ วิธีการรวมถึงคาถาบูชา เหล็กไหลเขาอึมครึม เหล็กไหล7สี ธาตุกายสิทธิ์ ที่มากด้วยพุทธคุณ ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ และสำหรับผู้ที่สนอกสนใจอยากจะบูชาเหล็กไหลเขาอึมครึม เหล็กไหล7สี จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็สามารถทัก LINE ID หรือจะโทรศัพท์มาตามลิงก์ที่ให้อยู่นี้ได้เลยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ขอแค่คนละ1ไลค์1ซับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ และขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ